กลุ่มดาวปลากระทงแทงหรือ Dorado กลุ่มดาวที่มี Large Magellanic Cloud กาแล็กซีหนึ่งที่ใกล้โลกที่สุดแบบไร้รูปร่าง ลักษณะเป็นยังไง เรามาดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาแนะนำ Dorado หรือว่ากลุ่มดาวปลาปากดาบนะครับ นี่ครับ
ครับสำหรับปลากระทงหรือปลากระทงแทงเนี่ยปลาปากนกปลาที่แปลกๆขนาดนี้เนาะมันจริงๆเป็นปลากลุ่มเดียวกับปลากระพงเนาะข้อมูลจากวิกิพีเดียก็คือเพราะว่าจริงๆมันเป็นปลาทะเลขนาดใหญ่แบบนี้เนาะเป็นปากแหลมๆอย่างนี้ เขาก็อาจจะเคยเห็นว่ามีคนจับปลากระทงแทงออกมาได้เหมือนกันเนาะซึ่งแบบ ลักษณะแบบค่อนข้างแปลกตาแล้วไม่เคยกันเลยใช่ไหมครับ
ปลาปากดาบกลุ่มดาวนี้มองยังไงให้เป็นปลาเขา มองอย่างนี้นะครับเขามองบริเวณตรงนี้เป็นบริเวณหางปลาครับแล้วก็ตรงนี้เป็นหัวปลา ปลาหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับมองไปยังแม่น้ำ อิริดานัสครับ บริเวณหางปลาจะมี ตรงนี้เห็นเป็นฝ้าๆแปลกๆถูกไหมครับ ตรงนี้เราเรียกว่าอะไรตรงนี้ Large Magellanic Cloud ก็คือเป็นกลุ่มเมฆแมกเจลแนซึ่งเป็นบริเวณที่เป็นกาแล็กซี่ ไร้รูปร่างที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุดกาแล็กซี่หนึ่งเลยนะครับเป็นสมาชิกหนึ่งของ Local Group หรือว่ากลุ่มกระจุกกาแล็กซี่ที่อยู่ใกล้ๆเรานั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้ Dorado เนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มีวัตถุท้องฟ้าอะไรที่โดดเด่นไปกว่านี้และนอกจาก Large Magellanic Cloud นะ กลุ่มดาว Dorado หรือปลากระทงแทงเนาะหรือปลาปากดาบแล้วแต่ชื่อเนาะอันใน พจนานุกรมของสมาคมดาราศาสตร์ไทยเขาตั้งชื่อว่าปลากระทงแทงเนาะหรือว่าจริงๆก็คือปลาปากดาบ กลุ่มดาวนี้ตั้งชื่อจากเพทรัสแพนเชียสในปลายคริสตศตวรรษที่ 16 เนาะใกล้ขอบฟ้ามากๆเลยสังเกตได้ยากในประเทศไทยเนาะแต่มีวัตถุท้องฟ้าที่น่าสนใจอยู่ในแนวเดียวกับกลุ่มดาวนายพรานเลยแต่ไปอยู่ทางแนวทางด้านทิศใต้เนาะเพราะฉะนั้นกลุ่มดาวนี้จะไม่สามารถสังเกตเห็นได้ในเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนครับเพราะว่าตรงกับแนวของกลุ่มดาววัวและกลุ่มดาวคนคู่ที่ดวงอาทิตย์จะมาเคลื่อนผ่านนะมองไม่เห็น2เดือนนี้แน่ๆเดือนที่จะสามารถสังเกตเห็นได้ ตลอดทั้งคืนนั้นก็คือเดือนธันวาคมเดือน มกราคมนะครับ2เดือนนี้จะเป็นเดือนที่สังเกตได้ดีที่สุดนะครับ ทีนี้ถ้าต้องการสังเกตกลุ่มดาวนี้ในช่วงเช้ามืดจะต้องสังเกตในช่วงไหนก็คือต้องเป็นราวๆเดือนกรกฎาคมถึงพฤศจิกายนครับ แต่ถ้าเกิดต้องการสังเกตเห็นในช่วงหัวค่ำเนี่ยก็แนะนำเป็นเดือน กุมภาพันธ์จนกระทั่งถึงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับจึงจะสามารถสังเกตเห็น2กลุ่มดาวนี้ได้2กลุ่มดาวนี้ขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับขึ้นก่อนกลุ่มดาวคาโนปัส นิดนึงเนาะแล้วก็ตกทีหลัง สูงทางด้านทิศใต้และตกทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ทีนี้เรามาดูกลุ่มดาว Dorado ซึ่งอยู่ติดกันนะอันนี้ก็คือปลากระทงแทงเนาะที่เราจำได้ไหมว่ามีหางปลาตรงนี้และอันนี้ด้านล่างที่เป็นวัตถุท้องฟ้าที่สำคัญที่สุดคือ Large Magellanic Cloud และ ตรงนี้นะก็จะมีเนบิวลาเล็กๆ ที่มีความสำคัญคือ Tarantula Nebula นะครับ หรือเนบิวลา ตัวแมงมุม Tarantula นะ ทีนี้เรามาดู Large Magellanic Cloud กันดีกว่าว่าเป็นยังไง เป็นฝ้าเมฆที่ค่อนข้างใหญ่มากๆ แมกเจลแลนที่เดินทางรอบโลก เคยเดินทางไปยังซีกโลกใต้ และมองเห็นเมฆก้อนนี้ แต่จริงๆมันไม่ใช่เมฆ มันเป็นกาแล็กซี่ที่อยู่ห่างออกไป เขาเข้าใจว่าเป็นเมฆ เขาก็เลยเรียกว่า Large Magellanic Cloud มี large ก็ต้องมี small ใช่ไหมครับ small ก็อยู่ตรงนี้เนาะข้างๆกัน อยู่ในกลุ่มดาวทูคาน่านกทูแคนเนาะ ขนาดค่อนข้างใหญ่มากๆบนท้องฟ้าเลย ขนาดจริงๆใหญ่กว่าดวงจันทร์นะครับ แต่ว่าความสว่างมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก มันก็เลยมองเห็นยากนิดนึง ห่างออกไปประมาณ 135,000 ปีแสงเนาะ มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจากทางด้านทิศใต้ อันดับความสว่างเนี่ย จริงๆเขาจัดว่าสว่างมากเลยนะ สำหรับอันนี้อันดับความสว่าง 0.8 นะ ก็คือสว่างจนเขาคิดว่าเป็นก้อนเมฆนั่นแหละครับ เฟอร์ดินานด์ แมกเจลแลน นักเดินเรือชาวโปรตุเกสเนี่ย เขาค้นพบเมื่อปี 519 นะครับ แล้วก็จริงๆมีเนบิวลา ทารันทูล่า เนบิวลา อยู่ในนี้อีกตรงนี้เนาะ แล้วก็จริงๆแล้วเนื่องจากมันเป็นกาแล็กซี่เนาะ มันก็จะมีกระจุกดาวอะไร โอ้โห มองเข้าไปดูดิครับ มีสัญลักษณ์เป็นกระจุกดาว นู้นนี้นู้นนี้เต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันเป็น กาแล็กซี่ขนาด ค่อนข้างใหญ่และใกล้โลกเนาะ ทีนี้เรามาลองเดินทางไปยังกาแล็กซี่นี้กันดีกว่า ว่ามันจะเป็น ยังที่บ้านของเราหรือโลกของเราดวงอาทิตย์เนี่ย เราจะมองเห็นดวงอาทิตย์และกาแล็กซี่เราไกลขนาดไหน โดยระยะทางการเดินทางนะครับ ราวๆประมาณ 49 กิโลพาเซกเนาะ หรือว่า 160,000 ปีแสงนะ 160,000 ปีแสงเลย เอาละครับ เดินทางกันไปพร้อมๆกัน เดินทางจากกาแล็กซี่ทางช้างเผือกมาแล้วครับ ออกจากกาแล็กซี่ทางช้างเผือกแล้วก็กลับมายังที่ Large Magellanic Cloud เนาะ มองย้อนกลับไปยังกาแล็กซี่ทางช้างเผือก มองเห็นไหมครับ นี่คือกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่เราอยู่อาศัยกันนะครับ จุดสีเหลืองๆนี่ก็เป็นจุดโดยประมาณของตำแหน่งดวงอาทิตย์นะครับ โอ้ มองดูเห็นเลยไหมครับว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือกเนี่ยก็อยู่ห่างออกไปจากเจ้ากาแล็กซี่ LMC หรือว่า Large Magellanic Cloud พอสมควรเลยเนาะ อันนี้ก็คือบริเวณของ Local Group นั่นเอง เอาละ มันช่าง ว่างเปล่าแล้วก็ไกลโพ้นเหลือเกิน เอาละ เราจะค่อยๆกลับโลกกันอย่างช้าๆนะครับ กลับมาอย่างช้าๆ โอเค ทีนี้เราจะมาดูที่ Tarantula Nebula อันนี้กันดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือ Tarantula Nebula นะครับ ซึ่ง เป็น Nebula ขนาดค่อนข้างใหญ่ อยู่บริเวณใจกลางของ NGC 2070 นะครับ ตรงกลางนี้ก็จะมีกาแล็กซี่เป็นส่วนหนึ่งของกาแล็กซี่ Tarantula Nebula เนี่ยหรือ NGC 2070 เนี่ยอยู่ในใจกลางของ Galaxy Large Magellanic Cloud เนาะแล้วก็ LMC เนี่ย มี Nebula อะไรอื่นเต็มไปหมดเลยเห็นสัญลักษณ์ไหมครับมีเต็มไปหมดเลย สำหรับวัตถุท้องฟ้าที่น่าสนใจที่สุดคือตรงนี้ครับ Tarantula Nebula เนาะเรามาดูลักษณะกันดีกว่า NGC 2070 เนี่ยเป็นบริเวณที่ แต่ก่อนเขาเข้าใจว่าเป็นดาวเขาเลยตั้งชื่อว่าเป็นดาว30 Doradus นะแต่ว่าจริงๆมันเป็น วัตถุท้องฟ้านะครับ ทีนี้ ลักษณะของไอ้เจ้าตรงนี้มันก็เป็นคล้ายๆกับอะไรเอ่ย จำได้ไหมครับเนบิวลาในพรานของเรานั่นแหละมันก็มีกระจุกดาวมีเนบิวลามีกาแล็กซี่รวมๆกันอยู่ในภาพภาพเดียวนั่นคือ LMC เนาะเพราะฉะนั้นภาพนี้เนี่ยก็จะทำให้เห็นว่ากาแล็กซี่อื่นๆเขาก็มีกระจุกดาวเขาก็มีเนบิวลาเหมือนๆกับกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนั่นแหละครับ กาแล็กซี่ แอนโดรเมดาที่อยู่ห่างออกไปเขาก็มีดาวของเขา กาแล็กซี่ทางช้างเผือกเขาก็มีดาวของเขาเนาะอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละสถานที่เนาะอีกชื่อหนึ่งเขาก็อาจจะเรียกว่าThe Great Loop Nebula หรือว่า True Lovers Knot เนาะก็แล้วแต่ตั้งชื่อกันละกันเนาะอันดับความสว่างอันเนี้ยประมาณ5นะแต่ว่าไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่คงจะต้องอยู่ในที่ที่ฟ้ามืดจริงๆประเทศไทยนี่แทบจะเรียกว่าหมดสิทธิ์สำหรับการดูอันนี้เลยเพราะว่ามันใกล้ขอบฟ้ามากแต่สำหรับชาวที่อยู่ภาคใต้เนาะอาจจะพอมองเห็นได้ในวันที่ฟ้าดีๆเลยนะครับ โอเคแล้วก็
สำหรับกลุ่มดาวเล็กๆกลุ่มดาว Dorado เนี่ยก็จริงๆก็เป็นกลุ่มดาวที่มีกาแล็กซี่ให้ดู
นอกจากที่ จะมีวัตถุท้องฟ้าคือ Tarantula Nebula
มีวัตถุท้องฟ้าแปลกๆให้เราดูหลายอย่างเลยเนาะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
แล้วก็ไอ้เจ้า LMC แล้วเนาะ จริงๆก็มีวัตถุท้องฟ้าอย่างอื่นให้ดูอีกเหมือนกันเนาะแต่ว่า ถ้ามองจากกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราเนี่ย เราก็จะค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย LMC ก็คือตรงนี้เนาะ นี่คือ LMC แล้วก็อันเล็กๆนี่คือ SMC นะครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ